话，泰国东北话。
文文卡西万，
嗯嗯，就是เบิดคำสิเว้า
西哇是什么意思？不
สิ
卡西万，西
สิเว้า
西哇西哇，
啊，对，เบิดคำสิเว้า是那个
不卡西哇
不知道想说什么了，是这样。
啊，
对，
不不卡西万。
<laughs> 对，เบิดคำสิเว้า เราต้องหาแบบฝากชงหน่อยนะครับ เพื่อนบอกว่าจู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 นะคะ
哇
จูจู เพื่อนบอกให้หนูจูจูละ
，OK，
大家，你你你那边的人他们来我这里，他们说要要跟你说， <laughs> 要跟你说，不能啾啾，不能啾啾，
说什么？不能啾啾是什么？
不能。
不能啊，不能哎嘿，哎嘿，
我的天哪！大家问你，你有害羞吗？为什么脸有红红的？
腮红。
หนูบอกว่าทำไมหน้าหน้าแดงๆอ่าโอเค化妆โอเค เขาบอกว่าไม่ได้แก้มแดงเพราะเขินแต่แก้มแดงเพราะว่าแต่งหน้าอืม我的天呐 Oh my god
走吧，出去玩。
OK 好，我们玩四个人好不好？
好，行。
对，最近不能打你的，打你等一下别他他们要来打我。
把嘉伟拉进来，让他找个队友。
โอเคโอเคโอเคอะไรนะเขามีแฟนหรือยังยังนะคะ
No friend.
ล่ามจีนผอมใจเย็น
You have a friend?
ๆโอเค one friend อ๋อได้หญิงนอกคนใหม่
越南的怎么样？越南的怎么样？找个越南的玩一下。
就是没钱了，你陪我好吗？
我陪你。
对对对
你有，你们家非常有。
บอกว่าเดี๋ยวให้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 ขุยอันไปอันนี้แบกเรา ชงเยอะๆครับ
哎呦
เพื่อนบอกจูจูไว้ก่อน อะไรนะ ช่วยถามให้หน่อยรักชาลีไหมหนูถามไปเขาจะฆ่าหนูทิ้งไหม
！I'm no friend，这去，快快快，你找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 ，
หนูถามไปเขาจะฆ่าหนูทิ้งไหม
你拉朋友啊，我没朋友啊。
ฮะนี่มี朋友吗
嗯。
อย่าเข้มเดี๋ยวเกิดเรื่องโอเคโอเคโอเคคือแบบหนูถามไปนี่คือหนูจะตุยไหมประเด็นอะ你你你想要哪里人
都可以，随便。
都可以吗？
嗯。
โอเคโอเคอ่าทุกคนทุกคนอยากให้ไปหาไปหาแบบชาติไหนคะ จีนไทยหรือว่าเวียดนาม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปใจร่มๆใช่ใช่พี่ๆใจร่มๆกันนะคะ ไปเล่นกันสี่คนพี่ๆอยากให้ไปหา ไปหาแบบอ่าชาติไหนบ้างคะหาจีนให้ทีครับอ่า大姐说他们想要
欢迎盼盼。
中国人对
中国人，
对
好的好的，
台湾人也可以จีนจีนไทยจีนไทยอ่ะ 那我们拿两个一个泰国一个是中台湾人台湾人แม่เบียร์สวัสดีค่ะ
中国人有点困难。中国人，嗨
ได้คุยอันสวัสดีค่ะน้อง
，Hello，สวัสดีค่ะ
ไม่
อ่ะไปหาเกาหลีเหรอ แม่มีเพื่อนอีกหนึ่งคนไหมคะอ่าได้แม่มาละ
อะไรนะคะ
แม่แม่มีเพื่อนอีกหนึ่งคนไหมคะ
เดี๋ยวแม่หาก็ได้
ไทยนี่แหละจะได้ชงต่อ
อะทรงอะไรอ่ะ ทรงอะไรเนาะ
ไม่ช่วงนี้พี่ๆเขาลุ้นอันเนี้ยขุยอันกับพี่แน็กชาลีกันอยู่
อ๋อ
再找一个吧，子琪，我没有朋友啊，你再找一个。嗯。
好好好好โอเคอ่ะโนเกาหลีเหรอโอเคได้ได้